สวัสดีครับ สวัสดีครับ อี พี ที่สองนะครับ วันนี้มาแบ่งปันในส่วนของการปรับหน้าร้านของเราให้ดึงดูดลูกค้าเนาะ ปรับยังไง หน้าร้านหมายความว่าอะไร หน้าร้านก็คือหน้า Facebook ของเรานั่นเอง อย่าลืมว่า Marketplace มันอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกับ Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถเช็คโปรไฟล์ของผู้ขายได้ เพราะนั้นหน้าร้านของเราต้องดูดีดูน่าเชื่อถือ อ่า ดูว่าน่าซื้อขายด้วย อ่า ลูกค้าจะได้ไว้ใจและวางใจ อ่า ทีนี้เราจะปรับอย่างไร เราจะปรับอย่างไร เข้าไปที่หน้า Facebook ของตัวเองครับ ใครที่ยังใช้ภาพโปรไฟล์ที่เป็นรูปหมารูปแมวรูปการ์ตูน หรือรูปอะไรที่ไม่ใช่ตัวของเรา แนะนำให้ปรับเปลี่ยนเป็นรูปของเรา ไม่ต้องถึงขนาดใส่สูทผูกไทก็ได้ครับ แค่มันดูดี มันดูดีและเป็นรูปของเราจริงๆ เนาะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตรงนี้มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ ตรงนี้มีส่วนสำคัญอย่างมาก สำคัญอย่างไรนะครับ เพราะว่าถ้าโปรไฟล์เราไม่น่าเชื่อถือ โปรไฟล์เราดูไม่ชัดเจน เขาก็ไม่ตัดสินใจที่จะสั่งซื้อสินค้ากับเรา อ่า ทุกท่านว่าจริงไหม เพราะฉะนั้นโปรไฟล์รูปภาพปกนี้สำคัญ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ของคุณต้อมทองสุขนะครับ ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงเลย อ่า ชัดเจน เห็นไหมฮะ ชัดเจน ทองสุขท้วมดี รูปโปรไฟล์เป็นรูปใส่เสื้อยืด Youpik ธรรมดา แต่ว่าพื้นหลังเป็นพื้นหลัง Youpik นะครับ โลโก้ Youpik ภาพปกด้านหลังเป็นการประชุมที่ Lazada นะ เป็นการประชุมที่ Lazada เนี่ยครับ ไม่ต้องถึงขนาดใส่สูทผูกไทขอให้มันดูดี ดูน่าเชื่อถือแค่นั้นพอ แล้วก็ชื่อนามสกุลให้ใส่เป็นภาษาไทยจะดีดีที่สุดนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงเรา ว่าเรามีตัวตนจริงๆ อ่า นี้ตัวอย่างถัดไปครับ เมื่อปรับเปลี่ยนภาพปกและภาพโปรไฟล์ของเราเสร็จปุ๊บ เรามาเลื่อนดูครับ อ่า ลูกค้าอาจจะเลื่อนดูว่าเราทำอะไร อ่า ทำธุรกิจอะไร แล้วก็ไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบไหน อ่า อย่างนี้คุณต้อมก็โพสต์ไลฟ์สไตล์ อ่า ไปเที่ยวนะครับ มีเพื่อนกี่คน อะไรแบบนี้ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ห้ามลืมนะครับ ห้ามลืม การโพสต์ในแต่ละวันของเราเนี่ยมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจว่าเขาจะซื้อขายกับเราหรือเปล่า อ่า ผมยกตัวอย่าง อันนี้ของคุณคุณต้อมนะครับ โพสต์ไว้ล่าสุดเมื่อสามชั่วโมง เป็นข้อความที่โอเคเห็นแล้ว ขอบคุณออนไลน์ที่ช่วยปลดหนี้สิ้นปี ดูน่าสนใจไหมฮะ ดูน่าสนใจป่ะ อ่า ทีนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าวิธีการโพสต์ในแต่ละวันเนี่ยเช้าโพสต์อะไร กลางวันโพสต์อะไร เย็นโพสต์อะไร มีผลครับ มีผลกับการสั่งซื้อ มีผลกับการตัดสินใจที่จะสั่งสินค้ากับเราหรือไม่นะครับ เหตุผลก็คือเขาอยากรู้ว่าเขากำลังค้าขายอยู่กับคนประเภทอะไร เช่น เช้าเราโพสต์ด่าสามี กลางวันโพสต์ด่าลูก ตกเย็นโพสต์ทวงหนี้ อะไรแบบนี้ ถ้าเราโพสต์แบบลบๆทั้งวันเนี่ย คำถามถ้าเป็นเราเราอยากจะซื้อขายกับพ่อค้าหรือแม่ค้าคนนี้ไหม คำตอบคือไม่ครับ เขาไปร้านอื่นดีกว่า เพราะฉะนั้นหน้า Facebook ของเราใครยังไม่ปรับเปลี่ยนนะครับ ทั้งรูปโปรไฟล์ทั้งภาพปกชื่อ ไลฟ์สไตล์ หรือแม้กระทั่งการโพสต์ในแต่ละวัน มันบ่งบอกถึงนิสัยใจคอของเราของพ่อค้าแม่ค้า และมันมีส่วนสำคัญที่สุดครับในการตัดสินใจจะค้าขายกับเราหรือไม่อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูหน้าเฟซผมนะครับ เป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างอ่าโอเค นี่คือหน้าเฟซผมครับ ภาพปกหลังเปลี่ยนชีวิตด้วยมือถือเครื่องเดียวพร้อมจับเงิน จับมือทำจนสำเร็จอ่าภาพปกหลัง ภาพโปรไฟล์ก็เป็นรูป Stay at home อะไรประมาณนี้อ่าใช้ชื่อคือคุณไพฑูรย์ผู้มั่งคั่งเหลือเฟือ จับต้องได้ครับอ่าจับต้องได้ รูปเป็นรูปเราจริงๆเนาะส่วนข้อมูลแล้วแต่เราเลยครับ ข้อมูลแล้วแต่เราแต่สิ่งที่สำคัญก็คือภาพปกกับภาพโปรไฟล์ของเรา และรูปที่ลงไว้หกรูปก็เป็นรูปที่เกี่ยวกับข้อคิดคำคมอ่ามีเพื่อนเท่านี้ และเขาก็จะอาจจะเช็คว่าเราโพสต์อะไรบ้างวันวันหนึ่งอ่าผมแชร์คลิปแม่เล็กมาแบบนี้ ทางรอดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยากรู้ต้องดูอ่าเห็นไหมเขาอาจจะเลื่อนดูประมาณ ห้าหก โพสต์ หรือบางคนละเอียดหน่อยก็อาจจะดูเป็นสิบโพสต์เลยก็ได้เหล่านี้ครับคือตัวอย่างตัวอย่างในการโพสต์แต่ละวันนะฮะจะสังเกตไหมว่าผมจะโพสต์มีแชร์คลิปมีโพสต์ความสำเร็จของทีมงานอ่ามีโพสต์ข้อคิดคำคม ประมาณนี้เนาะใครที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนหน้าร้านมันมีผลต่อการดึงดูดลูกค้าที่จะเข้ามาสั่งสินค้ากับเราห้ามลืมข้อนี้นะครับห้ามลืมข้อนี้เลยเพราะนั้นหน้า Facebook เราสำคัญ เพราะเดี๋ยว อี พี ถัดไปผมจะให้ดูว่าลูกค้าสามารถเช็คโปรไฟล์เราได้อย่างไรเนาะเดี๋ยว อี พี ถัดไป ถัดไปจากนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปที่ Google Trend เพื่อไปหา จังหวัดครับเพื่อไปหาจังหวัดที่เราจะลงขาย อี พี ที่หนึ่งครับเราได้บอกแล้วว่า เราวิธีการเลือกสินค้าแล้วก็เอารูปมาแต่งอ่าทีนี้เราจะเอาไปลงโปรโมทใน Marketplace เนี่ย จังหวัดที่เราจะเลือกลงเนี่ย เราควรเลือกลงจังหวัดไหนไม่ต้องเดาครับเดี๋ยวผมพาไปเลือกนะฮะเดี๋ยวผมพาไปเลือกเลยเราก็เข้าหน้า Google ปกติครับ Google อ่า กดคำว่า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า Google Trend นะครับ Google Trend G O O G L E T R E N D นะครับ Google Trend เอานิ้วจิ้มเข้าไปเลย แบบนี้ จากนั้นเลื่อนลงมาครับอันแรกเลยครับที่เขียนว่า Google Trend ภาษาอังกฤษนะ อ่าหน้าต่างก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้สังเกตรูปลูกโลกด้านบนขวามือนะครับ มันจะมีรูปลูกโลกอยู่ให้เอานิ้วจิ้มเข้าไปก่อนครับจิ้มเข้าไปก่อนเพื่อเลือกประเทศนะครับ อ่าให้เรากดที่ประเทศไทยเพราะว่าเราค้าขายอยู่ในประเทศไทยเนาะ จากนั้นครับเลื่อนลงมาเราจะเห็นคำว่าป้อนข้อความ หรือหัวข้อค้นหา ให้เราพิมพ์ครับ ให้เราพิมพ์ สินค้าที่เราจะเอาไปโปรโมท ผมจะพิมพ์คำว่า จักรยานแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ามาแล้วจักรยานนะครับ สมมุติเราจะโปรโมทจักรยานอ่าอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ให้ดูนะครับว่าสมมุติเราจะ นำจักรยานไปโปรโมทเนี่ย ให้เราพิมพ์จักรยานลงไปถ้าเราจะโปรโมทพัดลมก็พิมพ์คำว่าพัดลมลงไป แล้วเราจะจะเห็นกราฟนะครับเราจะเห็นกราฟว่า ช่วงสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการ search หรือพิมพ์หาคำว่าจักรยาน มากสุดน้อยสุดช่วงไหนบ้างอ่าก็จะ peak peak สุดก็จะเป็นช่วงเมษาครับเมษาเห็นไหม ทีนี้อยากให้ทุกท่านนะครับ ปรับเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงครับ ที่เขียนว่าไทยเมื่อสิบสองเดือนที่แล้วนะครับให้เอานิ้วจิ้มไปเลยครับให้เอานิ้วจิ้มไปเลย อ่า ประเทศถูกต้องประเทศไทยทีนี้ช่วงเวลาครับช่วงเวลา ผมไม่ต้องการหนึ่งหนึ่งปีที่ผ่านมาครับเอาให้มันสั้นลง เนี่ยมันมีมันมีให้เลือกตั้งแต่สี่ชั่วโมงที่ผ่านมาหนึ่งวันที่ผ่านมาเจ็ดวันที่ผ่านมาหรือสามสิบวันเก้าสิบวันมีหมดครับ อันนี้ผมจะเอาแบบกลางๆก็คือสามสิบวันที่ผ่านมาแล้วกันเราก็จิ้มไปที่หนึ่งเดือนครับเพราะว่าหนึ่งปีมันนานเกินไปข้อมูลมันอาจจะปรับเปลี่ยนแล้ว เอาเดือนที่ผ่านมาครับเอาเดือนที่ผ่านมาเลย เห็นไหมกราฟมันจะเปลี่ยนไปเดือนที่ผ่านมามีการ search หาจักรยานเนี่ย เห็นไหมพฤศจิกาเริ่มหนาวอ่าเริ่มคนเริ่มค้นหาเยอะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการอยู่ข้างล่างนี้ครับ เลื่อนลงมาเจอแผนที่ประเทศไทยนะครับ ด้านล่างของแผนที่ประเทศไทยจะบอกห้าจังหวัดแรกแรกที่มีการค้นหาพิมพ์ค้นหาจักรยานเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับได้แก่อันดับหนึ่งเลยครับสิงห์บุรีสองหนองคายครับสามเพชรบูรณ์สี่อุตรดิตถ์อ๋อจังหวัดที่ผมอยู่เองห้านาราธิวาสอ่าจริงๆมันมี หกถึงสิบอ่าถ้าเราเลื่อนตรงนี้ไปมันก็จะมีหกถึงสิบ แบบเนี้ยเห็นไหม แต่สิ่งที่เราต้องการคือห้า ห้าจังหวัดแรก อ่า ให้เราแคปหน้าจอไปหรือจดไปก็ได้ครับเพื่อเอาไปเป็นข้อมูลเวลาเราจะลงโปรโมทใน Marketplace เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเดาว่าจังหวัดไหนดี นะอ่าเรามีข้อมูลไปแล้วแคปหน้าจอไปก็ได้หรือจดไปก็ได้ครับอ่าเพื่อเป็นข้อมูลในการลงไม่ต้องไปนั่งเดาว่าจะลงจังหวัดไหนดีเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้สรุปให้ฟังนะครับหน้า Facebook เราสำคัญนะครับเพราะลูกค้า สามารถเช็คโปรไฟล์ผู้ขายได้ อ่าปรับเปลี่ยนซะใครที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนใครที่คิดว่าจะโปรโมทสินค้าใน Marketplace ต้องปรับเปลี่ยนหน้า Facebook หรือหน้าร้านตัวเองให้ดูดีดูน่าเชื่อถือด้วยและปรับเรื่องการโพสต์ในแต่ละวันด้วย ให้โพสต์ในเรื่องเชิงบวกบวกเข้าไว้เท่านั้นเพราะมีผลต่อการตัดสินใจในการสั่งซื้อนะครับสำหรับวันนี้ อี พี ที่สองก็จบแค่นี้ติดตาม อี พี ที่สามครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ